สวัสดีครับวัยรุ่นพบกับน้าหนวดนะครับ วันนี้มากับคลิปสหายฟิชชิ่งนะครับ ก็ เราไม่ได้ทำคลิปสหายฟิชชิ่งกันนานแล้วนะ วันนี้น้าหนวดก็เลยอยากมารีวิวสินค้า1ตัวนะครับน้าหนวดสั่งซื้อมาจาก Shopee นะครับเดี๋ยวดูก่อนนะจาก Shopee ตัวนี้มาจากต่างประเทศนะ มันเป็น ราคาเท่าไหร่วะลืมดูว่ะเดี๋ยวนะตัดไปแล้วด้วยดิ นะครับราคาน่าจะ200กว่าบาทนะครับ2อันก็400กว่าบาทมันคือไอตัว อะไรนะ knob นะครับมันคือ knob นะครับตัวหนึ่งเนี่ยน่าจะ200กว่าบาทนะถ้าน้าหนวดจะไม่ผิดเดี๋ยวน้าหนวดขอดูก่อนนะ215บาทนะครับ215 บาทจำนวน2ชิ้นนะครับเนี่ยนะครับ215 บาทจำนวน2ชิ้นมันคือ knob จากค่าย EKFAN นะครับหรือว่าเขาอ่านว่ายังไงไม่รู้นะครับมันเป็นของที่ส่งมาจากต่างประเทศนะครับน้าหนวดไปติดตามของช็อปเนี่ยนะครับช็อปของ EKFAN นะครับมีทั้งแขนแต่งนะครับมีทั้ง knob นะครับขายเพียบเลยนะแล้วก็เราสามารถเลือกได้หลากหลายรูปแบบเลยนะครับโดยตัวที่น้าหนวดเลือกมาเนี่ยมันจะเป็นเดี๋ยวนะดูราคาอีกทีนึงใช่นี่ไง215 บาทนะครับ นะตัวที่น้าหนวดเลือกมาเนี่ยน้าหนวดจะเอามาใส่ Daiwa Alpha Limited ของน้าหนวดนะครับที่เคยทำคลิปสั้นไปให้ดูนะครับที่บอกว่าเดี๋ยวจะmodify แขนแต่งนะครับแต่สุดท้ายมันถอดน็อตไม่ออกเว้ยไอชิบหายน็อตพังเลยสรุปแขนนั้นพังไปเลยอ่ะพังแบบไม่กล้าเอามาลงคลิปอ่ะนะครับแบบบ้าบอไปเลยนะครับน้าหนวดก็เลยซื้อมานะครับจาก EKFAN นะครับใช้เวลาจัดส่งประมาณน้าหนวดคาดการณ์นะไม่เกิน 5 วันนะครับหลังจากที่สั่งไปนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับเบื้องต้นเนี่ยน้าหนวดดูแบบมาจากไอตัว Daiwa Tatula Limited นะครับ Daiwa Tatula Limited เนี่ย มันจะเป็นตัวสีเทาเนาะแล้วก็แขนแต่งมันเนี่ยมันจะเป็นคาร์บอนแล้วก็ knob นะครับ knob จะเป็นแบบนี้นะครับนี่นะคล้ายๆกันเลยนะหนวดซื้อมาเป็นสีดำนี่นะน้ำหนักเบามากเลยนะเดี๋ยวชั่งให้ดูนี่นะเอาให้มันเจ๋งๆไปเลยเพราะว่าตัวเนี้ยน้าหนวดเลือกที่น้ำหนักด้วยเขาบอกว่าประมาณ 3.7 กรัมหรือเปล่าเนี่ยแหละยังไม่รวมแบริ่งนะดูสิ เป๊ะเลยว่า 3.7 กรัมนะครับโดยประมาณนะครับยังไม่รวมแบริ่งถ้ารวมแบริ่งแล้วเนี่ยก็ประมาณสักน้าหนวดว่ามีสัก4กว่า2อัน2อันก็เป็น8เนาะหมายถึงว่าเป็น knob ใช้กับรอกเบสหยดน้ำเนี่ย2อันก็เป็น8 8บวกกับ8บวกกับไอตัวแขน17นะครับ17 18 9 20 11 12 3 4 5เฮ้ยไม่ใช่เดี๋ยวตัวแขน7 กรัมตัวแขน8กรัม8กรัมนะครับแขนคาร์บอน8 9 10 11 12 3 4 5 16โอ้ยแขนเบาเพียงแค่16กรัมเองนะครับตัวนี้นะก็อยากจะบอกว่ามันเป็นของที่ ของแต่งนะ knob แต่งอะไรพวกนี้ร้านนี้มีเยอะมากนะครับลองเข้าไปดูกันนะครับ EKFAN นะครับน้าหนวดไม่ได้ส่วนแบ่งอะไรจากเขานะแต่ว่าหลายๆคลิปเนี่ยที่น้าหนวดไปเจอของดีๆมาเนี่ยก็พยายามมาแบ่งปันนะครับใน Shopee นะย้ำก่อนนะว่ามันเป็นของที่ส่งมาจากประเทศจีนอาจจะใช้เวลารอนานหน่อยนะครับตัวเนี้ยนะครับของที่น้าหนวดซื้อมาเนี่ยตัวละ215 บาทนะครับแต่ถ้าเป็นช็อปในไทยที่ว่าเอามาขายแล้วนะน่าจะอัพไปถึง300นะ300กว่า300กลางอะนะครับต่อตัวนะพูดถึงต่อตัวนะนี่ต้องบอกก่อนว่าต่อตัวนะครับนี่คือ1ตัวนะครับเขาจะให้ตัว bush พลาสติกมา1อันนะครับนี่ให้ bush พลาสติกมา1อันแล้วก็ตัว shim นะครับ shim ตัวนี้น่าจะบางนะบางมากนะครับน่าจะขนาด 0.1 มิลลิเมตรนั่นแหละนะครับอีก3อันนะครับต่อ1เซตนี่เซตหนึ่งมันจะมาแบบนี้เลยนะครับนี่เขาให้มาแบบนี้นะแล้วก็น้าหนวดสั่งมา2เซตนี่มันก็จะเป็นเซตแบบนี้มานะครับนี่คือรหัสมันนะครับ1ตัว1ตัว1เซตมันก็จะได้แบบนี้นะครับตัวเนี้ยจริงๆแล้วก็ใส่ได้ทั้งรอก base แล้วก็ spinning นะครับใส่ได้ทั้งคู่เลยนะครับแล้วแต่เราจะเลือกใส่นะครับอย่าลืมนะลองไปดูกันโอ้โหของมันเยอะจริง EKFAN จริงๆนะครับ knob เยอะมากแขนแต่งเยอะมากนะครับ เสียอย่างเดียวมันมาจากประเทศจีนมันไม่ได้สั่งเย็นนี้แล้วได้พรุ่งนี้หรือว่าสั่งพรุ่งนี้แล้วได้มะรืนนะครับมันอาจใช้เวลาแค่ประมาณนั่นแหละ5ไม่เกิน7วันนะพูดตรงๆไม่เกิน7วันนะครับจัดส่งเร็วนะพูดถึงของที่ส่งจากต่างประเทศเนี่ยถือว่าเซตเนี่ยจะส่งค่อนข้างเร็วแล้วแหละนะครับ เดี๋ยวน้าหนวดจะเอาไปใส่ รอกของน้าหนวดนะครับไอตัว Alpha Limited ของน้าหนวดนะครับ Alpha Doraemon นั่นแหละนะครับก็นะ อายว่ะแขนเก่าแม่งเสียพังเลยอะพังเลยเสียดายมากเลยนะครับด้วยความโง่ของน้าหนวดเองแหละนะครับไปซื้ออุปกรณ์อะไรมาไขไม่ออกแล้วก็มีน้าท่านหนึ่งมาบอกนะครับมาบอกช้าเหลือเกินนะครับบอกว่าไอ้น็อตของไดว่าเนี่ยมันจะใส่กาวมาใช่เขาบอกว่าให้เอาหัวแรงเนี่ยไปจี้ก่อนให้กาวมันละลายโอ้โหมาอ่านแล้วมันโคตรเจ็บใจคือของมันก็มีทุกอย่างนะบ้านน้าหนวดเนี่ยแม่งแต่ไม่รู้ไงไม่รู้วิธีไงมีน้าท่านหนึ่งมาคอมเมนต์แค่นั้นเองว่าเฮ้ยเอาหัวแรงไปจี้ก่อนแล้วค่อยไขออกโอ้โหแม่งพอรู้เท่านั้นแหละกูแม่งเขางอกเลยไอชิบหายแม่งไปไขจนแบบหัวน็อตเสียแล้วไปหาอุปกรณ์มาไขเนาะไขจนแบบว่ามันเอาออกไม่ได้แล้วอะพอออกไม่ได้ก็พังกันสิชิบหายเลยนะครับเสียดายมากนะครับไม่เป็นไรนะครับน้าหนวดก็มาแนะนำตัวนี้แล้วกันนะครับ EKFAN นะครับลองไปช้อปปิ้งกันดูใน Shopee นะครับ Lazada มีหรือเปล่าไม่รู้นะแต่น้าหนวดไปเจอใน Shopee แล้วก็ติดตามร้านเขาไว้เรียบร้อยนะครับโอ้โหของแต่งนะพวก knob พวกแขนอะไรพวกนี้เจ๋งๆทั้งนั้นเลยนะถือว่าเป็นของแต่งที่ราคาไม่แพงนะครับก็ส่งมาจากต่างประเทศนะครับก็รอกันนิดนึงแค่นั้นเองนะครับแต่ว่า Rate ของทางร้านเขาอะนะครับ หมายถึงว่าเรตติ้งของทางร้านก็ค่อนข้างดีนะครับ มีนักช้อปปิ้งจากประเทศไทยเนี่ยช้อปปิ้งกันเยอะจากร้านนี้นะครับ EKFAN นะครับ ก็จริงๆแล้วมันเป็นสำนักแต่งนะสำนักแต่งสำนักหนึ่งนะครับ EKFAN แล้วก็เป็นตัว ทางเจ้าของแบรนด์เจ้าของผลิตภัณฑ์ EKFAN Official ด้วยนะครับ ที่เอามาขายเองใน Shopee นั่นเองนะเอ้าฝากไว้ด้วยละกันนะครับ วันนี้เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ วาจาใดไม่สุภาพไปบ้างนะครับ ข้อมูลด้านไหนถ่ายทอดผิดพลาดไปนะครับ ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ มีอะไรก็มาแบ่งปันกันเท่านั้นเองนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้าหนวดด้วยละกัน แล้วเดี๋ยวยังไงประกอบเสร็จเดี๋ยวเอามาโชว์กันนะครับอ้าวไปก่อนวันนี้บ๊ายบายปุ๊ดปุ๊ด